เมื่อหลายเดือนที่แล้วผมคิดถึงการพัฒนางานของสำนักงาน อยากจะเอาเรื่องของ Visa Work Permit มา ให้บริการลูกความในสำนักงานนะครับ คิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยเคยไปอบรมกับอาจารย์จุ๋ม นะครับ แล้วปรากฏว่า ลองติดต่อท่านอาจารย์ไปดูว่าถ้าจะเชิญอาจารย์มาเป็นวิทยากรที่เชียงใหม่นะครับ ท่านอาจารย์อยู่ภาคตะวันออก ถ้าจะเชิญอาจารย์มาเป็นวิทยากรที่เชียงใหม่ อาจารย์คิดค่าวิทยากรเท่าไหร่อาจารย์ก็แจ้งค่าวิทยากรมา อุ้ยอาจารย์เมตตามากนะครับ คิดไม่แพง นัดอาจารย์ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วให้มานะครับ แต่ปรากฏว่าพอใกล้ๆอ่ะ อ่ามีเรื่องราวเหมือนว่า เอ๊ะ เราจะมีธุระหรือเปล่า เราจะยุ่งหรือเปล่านะครับ ทีมงานเราจะพร้อมหรือเปล่า ปรากฏว่าได้ confirm กันจริงๆ ก็คือวันจันทร์ จันทร์เนี่ย จันทร์ของสัปดาห์นี้ อันนี้คือวันเสาร์เนาะ confirm กันวันจันทร์ อาจารย์บอกล็อกเวลาให้แล้วนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จองตั๋วเครื่องบินมาเลย อาจารย์มาสอน สาม ชั่วโมงนะครับ ให้สาระความรู้หลายอย่างมากนะครับ เต็มๆนะ ผมมีทีมของผมนี่ มีฟรีแลนซ์สองคนนะครับนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งแล้วก็มี partner นะครับที่ทำงานด้วยกันมาอีก สี่ ท่านนะครับ บรรยากาศดีมาก วันนี้นะบ่ายนี้เลยนะครับ เราได้ความรู้สาระเต็มๆ ยังไงจะเอามาแชร์ในช่องนี้นะว่าสาระที่ได้คืออะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มีวีซ่าหลายๆแบบเลย เดี๋ยวเราจะมาแชร์กัน